วันที่ท่านทั้งหลายได้มาร่วมพิธี ทอดกฐิน คือได้มาสู่สถานที่ที่ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนที่หลวงปู่ท่านกำหนดให้ เป็นที่รวมของคน แล้วก็เป็นที่รวมของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยเฉพาะ ชาวบางบทหรือพระบางบทท่านก็จะ มาให้ศีลให้พรมาร่วม พิธี คือถ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นดินแดนที่มี การสวดมนต์เนี่ย เป็นที่ดึงดูดของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่มาร่วมบุญประกอบบุญใหญ่ วัดโนนพระแก้วก็ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง ในการทอดกฐินในการประกอบพิธีใหญ่ ก็มีงานกฐินแล้วก็งานพระป่า 14 กุมภา แต่ว่างานกฐินนี่ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ประจำปี คือออกพรรษา ได้1วัน วันรุ่งขึ้นก็เป็นวันทอดกฐินก็จะเป็นประจำปีของ ทุกปีของวัดโนนพระแก้ว จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะ ได้มาร่วมบุญเอาบุญใหญ่ เอาบุญต่อบุญ เพื่อที่จะสร้างเจดีย์ชั้นสอง ชั้นสองต่อไปชั้นสามก็คือ ก็ตั้งใจ ทำให้เป็นเจดีย์ ที่รวมคนได้มาสวดมนต์ได้มานั่งสมาธิ เป็นเจดีย์ใหญ่ตามที่หลวงปู่ท่านมอบหมายไว้ก็ขอเรียนเชิญอนุโมทนาบุญ ให้ท่านทั้งหลายนึกถึงบุญที่จะมาร่วม ให้ปลื้มใจปีติใจ บางคนหลายคนหลายท่านก็ทำบุญมาก่อนแล้วร่วมบุญมาก่อนก็ขออนุโมทนา ก็พอถึงวัน งานเราก็ได้มาร่วมอีก จึงได้เรียนเชิญทุกท่านรักษากายวาจาใจของเรา มาเอาบุญ เมื่อมาถึง ถึงแม้จะ การต้อนรับอาจจะไม่ทั่วถึงก็ขอให้รักษาใจ รักษากายรักษาวาจารักษาใจ นึกแต่ว่าเรามาเอาบุญ ขอให้ใจของเราเป็นบุญ อิ่มอยู่ในบุญ เมื่อเราได้มาร่วมพิธี เราก็จะได้บุญเต็มที่เต็มเปี่ยม นึกถึงองค์พระนึกถึงบุญกฐิน ที่จะบังเกิดขึ้น ด้วยความปลื้มใจปีติใจ คือใจมันสบายใจมีความสุข มาถึงแล้วใจมันสบายใจมีความสุขก็ขอให้ท่านทั้งหลายนึกอย่างนี้นะก็ บุญจงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลายให้สุขทั้งกายสุขทั้งใจ เย็นกายเย็นใจพ้นโศกโรคภัย ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาที่ตั้งใจจงทุกประการเทอญ